พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า บ้านเมืองเกิดเหตุฮ้อนญ้อนคนห่างศีลธรรม ใจบ่นำคำสอนพุทธองค์มาใช้ มีแต่พาโลหายเห็นแก่ตัวใจต่ำ คำพระองค์กล่าวไว้บ่มีใดหำคะนิ่ง เพิ่นว่ามีความรู้เต็มพุงเพียงปาก สอนตัวเองบ่ได้ไผสิย้องว่าดีผู้ฟังเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของมาดามพอลล่าชาแนลนะคะละกะ เป็นชาแนลหรือว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกัน กับวิถีชาวบ้านนะคะ วิถีบ้านๆ ปลูกผักกินเองแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ในครัวเรือนนะคะ ก็คือด้านหลังนี่ก็จะเป็นไร่นาค่ะพี่น้องคะปีนี้ก็ถือว่าไข่เนฝ่าฝนชลทากะ ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อีก ตั้งสิบห้าลูกนะคะที่จะมานะคะสำหรับมืออัดคลิปนี้มือนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามสิงหาคมค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มีมีเรื่องเล่าวดีๆที่จะมาแบ่งปันพี่น้องหรือว่าพาพี่น้องมาเก็บ บักนาวนะคะด้านหลังนี่ก็จะเป็นบักนาวโน่นต้นหนึ่งแล้วก็ทางหน้าต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะแพนกล่องให้พี่น้องเบิ่ง อันนั้นก็อีกต้นหนึ่งนะคะบักนาวนะคะต้นนั้นจะเป็นบักนาว บักนาวใหญ่นะคะซึ่งแบบว่า บ่มีใน ไหลเมล็ดนะคะก็โอเคอยู่น้ำก็หลายแล้วก็อีกฝั่งทั้งพุ่นก็อีกสองต้นนะคะนี่ก็คือปลูกไว้ในครัวเรือนนะคะด้านข้างทั้งบ้านทั้งข้างบ้านก็จะมี ต้นข่าตะไคร้นะคะก็คือมันเป็นของ ของสวนครัวที่เราต้องกินต้องใช้อยู่ทุกมื้อค่ะพี่น้องคะถ้าเราปลูกกินเองหนึ่งละประหยัดสองละก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็อยากกินยามใดก็ได้กินอยากใส่ยามใดก็ได้ใส่นะคะก็คือก็บ่ต้องไปซื้อก็บ่ได้บ่ต้องจกหาจกสิบอันนี้ก็คือ เป็นเป็นเรื่องดีๆที่เอามาแบ่งปันพี่น้องว่าเอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮาขอให้มีที่มีทางแล้วก็ขอให้ขยันนะคะแต่ว่าถามว่าร่ำรวยบ่เฮ็ดเกษตรบ่รวยค่ะพี่น้องคะบ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นอุตสาหกรรมรับรองว่าบ่รวยอย่างแน่นอน เฮ็ดพอได้อยากได้กินพอได้แบบว่า ประหยัดเงินน่ะนะคะพี่น้องคะพอได้พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าซุมื้อซะ พอบ่ได้ส่องรถตลาดเช้าหรือว่าบ่รถตลาดรถพุ่มพวงนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเฮาจะมี ตอนนี้ก็กำลังพยายามนะคะก็คือ อ่าเคลียร์สวนข้างบ้านนะคะเพราะว่าต้นพริกมันถูกฝนนะคะมันก็หึมมันก็เริ่มตายไปแล้วนะคะก็คือสิลงชุดใหม่แล้วก็สิเอาผักให้มันหลากหลายมาปลูกนะคะปลูกไว้ในสวนในบ้านเจ้าของนี่ให้มันมีเบิดซุแนวซะว่ายังไงกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ แล้วก็มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักนาวนะคะซึ่งดกมากๆเลยนะคะปล่อยไว้ก็มีแต่หล่นถิ่มซื่อๆอันนี้ก็เริ่มหล่นแล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ กล้องมันบ่ได้โฟกัสเนื่องจากว่า อ่าใส่ขาตั้งกล้องไว้ค่ะพี่น้องคะมันเวลาเฮาหนีจากมันมันอาจจะเป็นดำๆคล้ำๆ จริงๆแล้วเป็นคนขาวนะคะ ขาวไปเบิด <laughs> บ่อยากพากเอาโลดค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ เอ่อบนพื้นฐานของ ผิวพรรณ ก็สร้างมันเถอะเนาะแต่ว่าใจบ่ดำเด้อพี่น้องเด้อเอาละค่ะ พี่น้องคะอย่าลืมเด้อว่าการที่เฮา เอ่อ เริ่มต้นเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำผลออกมาดีเสมอค่ะพี่น้องคะ แต่ก่อนบ่เคยคิดว่า บ่เคยคิดเอ่อมักในเรื่องของเกษตรค่ะพี่น้องคะมีความรู้สึกว่าเอ่ออยากมีชีวิตที่มันดีหรูหราแล้วก็ได้ไปเที่ยวได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆอันนั้นก็คือเป็น เป็นสิ่งที่เคยฝันไว้นะคะพี่น้องคะแต่ว่าถามว่าตอนนี้ความฝันมันดับไปแล้วบ่ติก็ยังบ่ดับค่ะแต่ว่า สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราคุมื้อนี้คือเราสามารถเก็บเกี่ยวความสุขได้นั่นก็คือ อยู่ตามวิถีบ้านเราค่ะพี่น้องคะบ่ต้องดิ้นรนแต่ว่าถามว่า อ่ารวยบ่ก็บ่รวยนะแต่ว่ายากจนแรงบ่ก็พอได้อยากได้กินพอได้ทำมาหากินนะคะพี่น้องคะเนาะก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องที่เอ่อ เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อช่องของมาดามพอลล่าชาแนลนะคะก็สิลงเกี่ยวกับ เรื่องของวิถีบ้านๆเฮาแล้วก็วิถีเกษตร นะคะพี่น้องคะฝากไว้แน่ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สิไปเก็บบักนาวซะก่อนเพราะว่ามันสิบ่สะดวกในการถือพี่น้องสิวิ่งอะนะคะเนาะเพราะว่าใส่ขาตั้งกล้องบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ให้คนถ่ายให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ